ยกหน้าสอง สองห้าหกสิบสิบแปดกับรถ vigo ตัวเตี้ยเหมาะสมไหมคะ
Let's go!
ใส่ไม่ได้ค่ะ เพราะยางสองห้าหกสิบสิบแปดมันหนามากไม่เหมาะกับ vigo ตัวเตี้ย ถึงจะยกหน้าขึ้นสองนิ้ว ก็ไม่ ได้
No, no, no.
การยกหน้ายกได้หนึ่งนิ้วนะ
Okay.
ถ้ายกถึงสองนิ้วนะ มันเยอะไปนำให้ลูกหมากปีกนกที่อยู่ด้านหน้านะ ถ้าพี่จะทำนะจะต้องเปลี่ยนลูกหมากปีกนกใหม่ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะ vigo ตัวเตี้ย ถ้าอยากใส่ยางที่ให้มันทรงสูงนะ ได้สองห้าห้าห้าสิบสิบแปดและยกหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วนะทำแค่นี้รถของท่านก็จะได้ทรงรถที่สวยแล้วก็ถูกใจ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องการจัดทรงรถ หรือมีปัญหาในเรื่องการใช้งาน มีปัญหาในเรื่องล้อยางนะคะ สามารถสอบถาม IQ-speedmax ได้ ทักแชททักลิงก์มาได้หน้าโปรไฟล์เลยนะจ๊ะ